เพราะฉะนั้นนะครับ ฐานะราษฎรนะครับ ขอขอบคุณขอบคุณแทนพ่อผู้ใหญ่บ้านทั้งสองท่านเด้อ ที่ให้ความร่วมมือ ที่เสียสละเวลา มาเพาะมาโม้ปัจจัยคนละ 100 เพื่อว่าจะสมทบสร้างกำแพงวัดบ้านกุดดุกสุขเกษมเฮานี่ล่ะ เพราะฉะนั้นสิได้หลายได้น้อยก็แล้วแต่เนาะครับ
บ่ย่างไปเอา
ความหวังเฮาบ่หวังเงินแสนเนาะครับ
อย่าลงตมนะ ย่างไปใกล้ ใส่เกิบ
หวังเงินร้อยเงินพันนี่ล่ะ อย่างหลายก็สิตูดไปหลักหมื่น เพราะฉะนั้นก็อยู่กับพ่อกับแม่เฮา กับไทบ้านเฮา เบิดสู่หลังคาเนาะครับ เฮาให้ความร่วมมือ
ไปในกระเป๋าพี่บัวก็ได้
หลายๆ หมู่บ้าน หลายๆ อำเภอเนาะครับ เผลอๆ เห็นฮอดทางสุโขทัย <laughs> ที่มาเยือนหนองเฮา เพราะฉะนั้นก็ลูกหลานที่ไปอยู่ทางสุโขทัยก็ โอ้ วาสนาดี ความสามารถมากมาย ได้เป็นผู้นำ ก็ดีใจนำ ให้ลูกหลานโยๆ ยิ่งๆ ในหน้าที่การงานนะครับ นอกจากนั้นก็ขอ
โชคไปทาง
ให้พ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาเบิดทุกคน
เห็นแล้วแล้ว
เตรียมพร้อม
ใช่
บ่นานเกินรอ อีกประมาณ 5 นาที
ถือแหเต็มโตอยู่ยายตั้งสามสี่แห
ก็สิได้จับปลาใหญ่นำกันนะครับ
ใส่พระเยซู
อันเด้
ผู้ใดบ่เคยเห็นปลาโดใหญ่ตัวท่อทุบเข่าก็สิเห็นมื้อนี้ล่ะ
สามตัว
เนาะ
คือลง
มีแน่นอนนะครับ ปลาโดตัวละ 10 กว่าโล ผิดแต่ว่าผู้ใดที่เป็นผู้ได้
อยากไป
นะครับ
อยากไปหาตาเอ
แต่ว่ามัน
เอาไปหาจังได๋ ลงบ่ได้ก็ยังว่าเนาะ
เขาบ่ได้
ส่วนว่าปลาค่อ
อันลงย่านเหยียบบักหอย ความหมายน่ะ ย่านเหยียบหอย
บ่หลุด 1,000 โต โตละกิโล
ใส่ถุงเท้าเด้
นะครับ
เพิ่นใส่ถุงขา
ส่วนปลากาคือของพ่อใหญ่สอว่า คันผู้ใดของน้อยบ่ต้องไปเทียบว่าซั่น <laughs> ปลากาหลายแท้ๆ นะครับ ส่วนปลาสร้อย
หยัง
เห็นบ่ล่ะ เพิ่นก็ใส่ถุงเท้ากันคือ
เอาถือ ถือดีๆ อย่าให้มัน
เบิ่งตาเอฟนะ ก็จะซูมเข้าไปเบิ่งตาเอฟ
ส่วนปลาสร้อยเนาะครับ 3 โตโล มีไข่พร้อมเนาะครับ เพราะฉะนั้นมื้อนี้เนาะครับ พี่น้องบ่เคยเห็นปลาสร้อยใหญ่ 3 โตโล ก็สิเห็น
ยายเพ็งเบิ่งตาเอฟ ตาเอฟเนี่ย ตาเอฟ เห็นตาเอฟไกลมาก
สำหรับเงินร้อยเนาะครับ
เฮาบ่ต้องอยู่ใกล้เลย เฮาแค่แบบถ่ายอยู่ตรงนี้ล่ะ เฮาก็สามารถใกล้ตาเอฟได้ เฮ้ย ผู้ใดนี่เสื้อแดง
เคยไปหลายหมู่บ้านเนาะครับ
ผู้ใดเสื้อแดงวะ
200-300 ส่วนมากยังเนาะครับ การลงปลา
โอ้ย มีใบกล้วย
อันนี้ถือว่าบ้านกุดดุกก็เปิดโอกาสให้พี่น้องได้กิน
อย่าไป
แต่ว่าขอค่าตอบแทนคืนเล็กๆ น้อยๆ แค่คนละ 100 บาท
อย่าไปกลิ้งออกไป
แล้วก็ได้บุญพร้อมนะครับ ได้บุญพร้อม
ถ่ายวิดีโอด้วยนี่
ถือว่าคุ้ม เพราะฉะนั้น
ผู้นั่งอยู่นี่ฝากนี่จะเข้าได้ด้วยครับ
มื้อนี้นะครับ
บ่ได้ฝากหัวเพิ่น
ก็ขออภัยพี่น้องที่มาแต่เช้าเด้อ มันทรมานคือการรอคอย <laughs> แต่พี่น้องกำลังเดินทางมาก็มีอีกล่ะเนาะ เฮ็ดจังใดก็ต้องเอากติกาที่กำหนดไว้
มันเป็นพะลานหิน
บางคนเพิ่นก็ฮู้จัก
มันเป็นพะลาน
เวลาตั้งแต่หลายมื้อแล้วเนาะครับ ก็เลยบ่ออกมา เพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อ ที่เฒ่าพ่อเฒ่าแม่ เอื้อยอ้ายน้องนุ่ง ที่มาแต่เช้า คิดว่าสิมาเอาปลา มันได้ถ่าโดนก็เป็นของธรรมดาเนาะ คน